ผู้กองแคทลบภาพติดดาวเลื่อนยศเกลี้ยง ล่าสุดเจ้าตัวชี้แจงแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่สังคมจับตามอง และถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายสำหรับกรณีนักร้องลูกทุ่งสาวแคทอาทิติยา หรือร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบ็ญจะปัก หรือผู้กองแคทที่ออกมาโพสต์ข่าวดีใจที่ได้เลื่อนยศติดดาวในตำแหน่งร้อยตำรวจเอกหญิง ซึ่งปัจจุบันค่ะเธอทำหน้าที่ฝ่ายเลขานุการด้านประชาสัมพันธ์สังกัดสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติ โดยเรื่องนี้นะคะเกิดการตั้งคำถามมีความแคลงแคลงใจกับการทำงานของแคทอาทิติยา ที่ทำงานราชการสีกากีในเวลาเพียง สี่ ปี แต่สามารถเลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดด หลังจากโพสต์ดังกล่าวนั้นถูกแชร์ออกไปจนเกิดดราม่ามากมาย ในที่สุดค่ะผู้กองแคทก็ตัดสินใจลบภาพดังกล่าวทิ้งเกลี้ยงล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจากประเด็นที่แคทได้โพสต์ภาพที่ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศให้ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตรับราชการของแคท แคทไม่มีเจตนาโพสต์เพื่ออวดอ้างหรือไปกระทำการสิ่งใดเพื่อไปกระทบจิตใจเพื่อนๆพี่ๆข้าราชการตำรวจและทุกฝ่ายแต่อย่างใด ในการนี้แคทขอกราบขอโทษอย่างสูงที่กระทำการดังกล่าวโดยไม่ได้ไตร่ตรอง สุดท้ายนี้เมื่อแคทได้รับโอกาสในการทำงาน ขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและอย่างดีที่สุด
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ